ทุกคนเชื่อไหมว่าแผ่นที่เห็นอยู่กันตรงหน้าเนี่ยมีมูลค่ามากถึง สิบ ล้านบาท
ไม่ใช่ขนมลานะคะ
แล้วคือตอนแรกนึกว่ากระดาษสาแบบกระดาษทรายไม่ใช่แต่น้องคือทอง
ทองที่เราเห็นกันอยู่ตามหน้าร้านทองอ่ะก่อนที่มันจะเป็นทองแบบนั้น
มันเคยเป็นแผ่นแบบนี้มาก่อนค่ะทุกคน
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เราสามารถหลอมเป็นแท่งได้เลย
โอ้
จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะเอามาใช้ในกระบวนการผลิต
บอกเลยว่าคลิปเนี้ยจะเป็นการเปิดโลกครั้งยิ่งใหญ่เพราะแอมจะพาทุกคนบุกโรงงานทำทองคำที่ Shining Gold
ของ Shining Gold ไฮไลท์ก็คือทองเบา อย่างต่างหูเนี่ยสามารถใส่ได้สบายเลย
แว่นดอกไม้พลาสตงพลาสติกกระหลบไปวันนี้ฉันขอใส่
แว่นดอกไม้ทองคำ
แว่นดอกไม้มูลค่าสามแสนไม่ไม่กล้าใส่เลยมือสั่น
สองแสนเจ็ด
อ่ะแอมขอเกริ่นนิดนึง Shining Gold Group เนี่ยเขาเป็นบริษัทผู้ผลิตและจำหน่ายทองคำแท้และทองรูปพรรณแบบครบวงจรในประเทศไทย ที่มีประสบการณ์มายาวนานกว่า หกสิบ ปี คือเขาเป็นผู้นำทางด้านนวัตกรรมทองคำซึ่ง Shining Gold เขาต้องการทำให้เรื่องของทองคำเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้ และตอบโจทย์ความชอบเฉพาะตัวของแต่ละบุคคลมากขึ้น อย่างตอนนี้เองอ่ะเขาก็มีนวัตกรรมที่ทำให้เราสามารถ customize ทองคำที่เป็นเราได้ โดยการเข้าไปทำผ่านเว็บไซต์เขาได้เลย
ถ้าใครอยากได้อะไรจริงๆอ่ะคุยกันได้เลย
ค่ะ
เพื่อทำเป็น customize ที่เป็นของเฉพาะของแต่ละคน
ถ้าใครอยากได้ทองที่ไม่เหมือนใครแบบเนี้ย ลองเข้าไปเลยที่นี่ shininggold dot com หรือว่าจะ at oa shininggold at shininggold ก็ได้ ซึ่งถ้าออมทองกับทองแท้ by shininggold แล้วเก็บครบตามน้ำหนักทองก็สามารถสั่งทำแบบที่ต้องการได้เหมือนกันออกแบบเองคู่กับ artist หรือเลือกจากแบบที่มีอยู่แล้วก็ได้หมดเลย
ทั้งหมดนี้ที่อยู่บนแอมน้องราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่
แว่นห้าบาทต่างหูหนึ่งบาทสร้อยคอสองบาทข้อมือข้างละหนึ่งบาท
แปดล้านค่ะ
แปดล้าน
เผื่อใครที่กำลังมองหาของขวัญที่มีมูลค่าและไม่เหมือนใคร บอกเลยแบบเนี้ยคือตอบโจทย์มาก แล้วเพื่อนๆคะอยากออกแบบทองคำเป็นลายอะไรกันฝากมาแชร์กันในคอมเมนต์หน่อยนะคะ